คูค่ายพม่า คูค่ายพม่าตั้งอยู่ที่บ้านเจดีย์หัก หมู่ที่สอง ตำบลบ้านแป้ง ห่างจากตัวเมืองสิงห์บุรีประมาณ สิบหก กิโลเมตร ตามเส้นทางหลวงหมายเลข สามสิบสอง กิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คูค่ายพม่าเป็นแหล่งชุมชนโบราณ มีลักษณะเป็นเนินดินแนวยาว รูปร่างคล้ายตัวแอล ยาวประมาณ ห้าถึงสิบห้า เมตร กว้างประมาณ สาม เมตร สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นช่วงที่กรุงศรีอยุธยาต้องทำการรบพุ่งกับพม่าบ่อยครั้ง โดยมีเรื่องราวการสู้รบครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราช มีชัยเหนือกองทัพที่เข้ามาประชิดติดกรุงศรีอยุธยาในช่วงนั้น โดยศึกข้างหนึ่งคือพญาพระสิมยกทัพเข้ามาทางด่านเจดีย์สามองค์ และอีกศึกหนึ่งก็คือกองทัพของพระเจ้าเชียงใหม่ที่ตั้งทัพบริเวณปากน้ำพุทรา ซึ่งก็คือคูค่ายพม่าแห่งนี้ในปัจจุบัน คูค่ายพม่านับเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ปัจจุบันได้มีการปรับปรุงสภาพพื้นที่ให้เป็นสวนสาธารณะสำหรับพักผ่อนหย่อนใจของประชาชนทั่วไป โดยเฉพาะชาวสิงห์บุรีและจังหวัดใกล้เคียง จากการเดินสำรวจบริเวณโดยรอบนะคะ เราก็พบว่าสถานที่แห่งนี้มันเหมาะที่เขาเลือกสรรที่จะพักทัพ เพราะว่าเป็นบริเวณที่มีต้นไม้ร่มครึ้ม มีเนินสูง ทำให้สามารถมองไปโดยรอบ เห็นสภาพภูมิศาสตร์โดยรอบ แล้วก็อยู่ใกล้กับหมู่บ้านของชาวสิงห์บุรีนะคะ กองทัพพม่าที่มาพักในบริเวณที่แห่งนี้ ก็สามารถที่จะเข้าไปเก็บกวาดเสบียงอาหารจากชาวบ้านสำหรับการเดินทัพเพื่อเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยาของเราอีกต่อหนึ่งนะคะ ซึ่งเมื่อทางฝ่ายเราได้รับชัยชนะ ก็มีการสร้างรูปปั้นของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรส แล้วก็พระพี่นางสุพรรณกัลยา อยู่บน ปะรำที่อยู่ ด้านบนของเนินดินแห่งนี้ ให้เราได้มีโอกาสเข้าไปกราบสักการะระลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ที่ดูแล คุ้มครองปกปักรักษาประเทศชาติให้ยั่งยืนสืบมาจนกระทั่งถึงลูกหลานในปัจจุบัน พวกเราทุกคนนะคะ ตั้งใจจุดธูปเก้าดอก กล่าวคำ สักการะ พระองค์ท่านทั้งสามทีละองค์ด้วยจิตใจแน่วแน่ ด้วยความเคารพศรัทธาในวีรกรรมของ พระมหากษัตริย์ไทยผู้ยิ่งใหญ่ ก่อนหน้านั้นพวกเรา ได้เพียงแค่ผ่านไปผ่านมา แล้วก็มองดูป้าย ดู กำแพงที่เห็นอยู่ข้างทาง ไม่มีโอกาสได้แวะ ทั้งๆที่เรา มีความรู้สึกว่าอยากจะแวะเยี่ยมชม และกราบสักการะองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช วันนี้สิ่งที่เรา มุ่งมา่ปรารถนาและตั้งใจมาเนิ่นนานก็ได้ ประสบความสำเร็จ พวกเราทุกคนที่มาณที่นี้ ขอ สดุดีถึงวีรชนคนกล้าสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้ยิ่งใหญ่ของกรุงศรีอยุธยา เราใช้เวลาอยู่ณ คูค่ายพม่าแห่งนี้ ยาวนานสำรวจอาณาบริเวณโดยรอบ ด้วยความรู้สึกประทับใจ